ครับผมสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วแดงเดือดนะครับ ซึ่งบ้ามี่กะ ปีหนึงมันมีสองเทื่อเนาะครับเนาะแดงเดือด เดี๋ยวถ้าเจอกันอยู่เมืองไทยอีกระหว่างอ่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอ่าแมนยูเนาะครับเนาะ บ่บอกถึงบ่ได้พี่น้องคู่นี่แบบ ระดับห้าดาว ต่อให้แมนยูอยู่อันดับใดลิเวอร์พูลอยู่อันดับใดอันดับบ่เกี่ยว คันมาพ้อกันยามใดมันยามนั้นนะฮะ คืนนี้คือกัน ก็ต้องมันคือกันนะแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่าไผสิชนะเด้ว่ามีก็ล่วงรู้บ่ได้เพราะฉะนั้นเราสิมาวิเคราะห์เบิ่งวิจารณ์ว่าคู่นี้สิออกมาแนวใดเนาะครับเนาะเบิ่งว่า บ่าวมีสิ แม่นบ่แม่นนะครับนะ ไล่มาตั้งแต่อ่าผู้รักษาประตู ระหว่าง เดแฮกับ อาลีซงเนาะครับเนาะ คู่นี้บ้ามีให้เสมอ คือเก่งทั้งคู่นะฮะบาดถึงมาถึง แบ็คขวาบ่ครับระหว่างว่านบิซ่ากากับอ่า เทนเนาะครับเนาะ เทนอาโนนเฮา อันนี้ก็ ให้เทนเลื่อมอยู่ นิดๆของลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ แบ็คซ้าย ระหว่างโรเบิร์ตสันกับ ใส่อเล็กเตลิสหรือว่า ลูกช่อก็ยังสู้อ่าโรเบิร์ตสันบ่ได้เด้อครับเด้ออันนี้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับ เซนเตอร์แบ็ก วิกตอร์ลินเดอเลิฟกับ แฮร์รี่แม็กไกวเออร์ของผู้ใดหลายๆคนก็ เขาลิเวอร์พูลบ่แน่ใจว่าสิใส่มาติปหรือโกนาเต้คู่กับอ่าวีวีดีว่าฟานไดเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าแผงหลังแผงหลังยกชุดอะลิเวอร์พูลดีกว่าประตูนี่บ้ามีให้สูสี มาถึงกองกลางครับ คันเฟด แม็กเฟดแม็กโทมีเน่เฟดลงบ่ได้ คันสิใส่มาติด ปอกบาบูโน่ แล้วก็ ฟังลีพูดนาสิเป็นติอาโกเฮนโดแล้วก็ ฟาบินโย จริงๆแล้วกองกลางนี่ถ้าอยู่ในระหว่าง top form แล้วก็ ทีมเวิร์กดีๆเยี่ยมๆนี่บ้ามีให้อ่าแมนยูดีกว่าเด้แต่ตอนนี้ออกมาสูสีคู่ขี้เพราะว่า บามีอ่าให้เครดิตปอกบากับบูโน่หลายกว่าครับแต่ ถ้าความเป็นทีมแล้วลิเวอร์พูลจะดีกว่าอ่าคู่นี้ให้สูสี อ่าแผงกลาง แดนหน้าบาดนี่ เขาสิใส่อีหยังอ่ะของแมนยู แมนยูน่าจะท่าซ้ายน่าสิเป็นอ่าซานโช แล้วก็ขาดบ่ได้น่าสิเป็นโดครับต่อให้มีปัญหาเรื่อง ลูกเรื่องเต้าเพิ่นก็น่าจะต้องเข็นลงล่ะบ่าวมีว่าคาวานี่ลงบ่ได้ แล้วก็ ทางขวาเป็นผู้ใดล่ะผู้หนึ่ง ทางขวากับจำบ่ได้ล่ะพี่น้องมันค่าอยู่ สิมาสู่สามประสานลิเวอร์พูลซึ่ง บ่ได้ดูถูกโรนัลโดหรอกครับเพราะว่าเพิ่นอายุสามสิบหกปีแล้วเด้สามสิบหกสิย่างสามสิบเจ็ดแม่นบ่ ถ้าลิเวอร์พูลเพชรอ่า เพชรสิ่งแดนบนดีๆแบบบ่เมื่อยอ่ะพี่น้องไล่บอลบ่เมื่อยบ่ได้ เชื่อว่ากองกลางถึงยันถึงกองหน้านี่ สิซิวสิสู้ลิเวอร์พูลบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าความเป็นทีมแล้วก็ที่สำคัญคู่มื้อนี้ บ้ามีมาสังเกตอยู่ดีว่า หลังๆมานี่แท็กติกของเจอเกนคล็อปบ่ว่าจะเป็นการแก้เกม การเล่นในแง่ของจิตวิทยาการให้สัมภาษณ์หลายๆอย่างเนี่ย คล้ายๆเฟอร์กี้เข้าไปคู่มือคู่มือแหละครับคือเล่ห์เหลี่ยมแท็กติกแล้วก็ การแก้เกมที่แพ้วพราวนะครับสังเกตคล็อปนี่ห้อมสิคือเฟอร์กี้แล้วคือความฉลาดหลักแหลม บ่าวมีเบิ่งว่า น่าสิดีกว่าของแมนยูนะครับเพราะว่าราฟ รังนิกเข้ามาก็เฮาก็เข้ามาแล้วก็สิสร้างทีมเวิร์ก ซึ่งระยะ หกเจ็ด ปีมานี่แมนยูขาดเรื่องทีมเวิร์กพี่น้องขาดเรื่องทีมเวิร์กฟุตบอลน่ะมีแต่สตาร์แต่ว่า ก่อนเปิดฤดูกาลบ่าวมีให้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งแล้วก็ สมเป็นเต็งหนึ่งอยู่ที่สี่ห้านัด หลังๆมาหลุดเลยก็บ่ฮู้เหตุผลคือกันครับเป็นหยังยังหลุดโรนัลโดก็เก่งคือเก่าเด้เก่งคือเก่าแต่ว่าสิให้โรนัลโดมาลากบอลตั้งแต่อ่าแดนกลางก็ไปยิง คือจังสมัยเราอายุลุงๆยี่สิบกว่าปีเป็นไปบ่ได้นี่แหละครับก็ถึงบอกว่า ถ้าเมื่อใดปอกบาบูโน่ท็อปฟอร์มเนาะครับเนาะดีๆแล้วก็ น่าจะ สู้ได้สูสีคู่ขี้ครับ ของลิเวอร์พูล คันเดาว่าผิดน่าสิเป็น โจต้า มาเน่แล้วก็ซาลาครับ ขาดเหลือเพื่อเหลือเพื่อขาดอาจจะเป็นหลุยส์ดีอาจแต่ว่า คุณภาพบ่ต้องห่วงพี่น้องเรื่องการเพรสซิ่งบอลการ สู่ความเป็นทีมแล้วก็ เล่ห์เหลี่ยมของนักเตะลิเวอร์พูลน่าจะดีกว่าแมนยูชั่วโมงนี้เด้อครับเด้อกันตอนเปิดฤดูกาลบ่ได้ว่ากัน ครับเพราะฉะนั้น แล้วว่ามีคู่นี่จริงๆแล้วพ้อกันยามใดมันก็มันยามนั้น บ่าวมีให้สูสีซะคือถึงนัดแรกสิบุกไปชนะ ห้าศูนย์ ก็สร้างครับอันนั้นคืออดีต อันนั้นมันคืออดีตแต่ปัจจุบัน มันบ่ฮู้ว่าหยังสิเกิดขึ้นน่ะ จริงๆแล้วปัจจัยสำคัญของคืนนี้บ่ามีว่าลิเวอร์พูลสิชนะไปได้ โดยที่ อาจสิเสียประตู แต่ว่า ผู้ที่ยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลนั่นก็คือ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ครับผม สวัสดีครับ เบิดคำสีบอกพี่น้อง